เสียงมันจะก่อยหน่อยเด้อ ตอนนี้สมศรีอยู่สนามบินซูริก สมศรีโชคดีมาก เดินมาคนก็นักนัก เจอแอร์ค่ะ เดินตวยก้นแอร์มาตะกี้ <laughs> คนนักบ่ฮู้จะไปตางใดเนาะ สมศรีเลยตามแอร์ ตวยก้นแอร์มา พอมาถึงหั้นถามเปิ้น <laughs> ตั๊กเปิ้นเหียน้อย <laughs> คนมันนัก สนามบินซูริกไง ครั้งแรกในชีวิตเลย บ่เกยไปสนามบินใหญ่ขนาดนี้เลย คุณสามีก็เป็นห่วง โทร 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 ถามติ๊กๆ เธอถึงไหน เธอถึงไหน กลัวตกเครื่อง สมศรีกลัวตกเครื่องเนาะ ฟั่งทั้งหมดสองคนเต๊อะ <laughs> รอสแตมป์พาสปอร์ตเมินเมิน คนมันนักเนาะ สนามบินเนี่ย อ่ะ เอาบรรยากาศสนามบินซูริกมาหื้อผ่อก็แล้วกั๋น ปะกั๋นพูกเจ๊า <laughs> พูกเจ๊าเมืองไทย 6 โมง ปะกั๋น <laughs> ขอบคุณทุกคน ขอบคุณเจ้า ตอนแรกว่าจะไม่ทัน ทันค่ะ พูดเสียงดังไม่ได้เด้อ <laughs> พูดเสียงดังไม่ได้ ให้ดูสนามบิน สนามบินนี่ใหญ่มาก คนเยอะด้วย สนามบินซูริก สวิตเซอร์แลนด์นะ สมศรีเปลี่ยนเครื่อง ขึ้นไทยแอร์เวย์ ตอนนี้มาถึง gate แล้ว ตอนแรกว่าคิดว่าจะไม่ถึง <laughs> ถึง gate แล้วตอนเนี้ย ให้ดูตัวเองล่ะ คุณสามีก็เป็นห่วงโทรติ๊กๆ <laughs> กลัวสมศรีมันได้ขึ้นเคียง ทำได้ขึ้นเคียง ก็ต้องอะไรวะ ซื้อตั๋วใหม่ ถ้าตกเครื่องก็ซื้อตั๋วใหม่ ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ นี่ 43 รอขึ้นเครื่องค่ะ สนามบินนี่ใหญ่มาก ขึ้นลง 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 สมศรีมาแต้มพาสปอร์ตที่สวิตเซอร์แลนด์ เพราะมันยุโรปเหมือนกันเนาะ คนเยอะจริงๆ บรรยากาศก็สวยๆ บรรยากาศสวยด้วย สมศรีให้ดูนะ ฝั่งพุ้นแดด ฝั่งนี้มันแดด สนามบินมันใหญ่มาก ซูริก สวยด้วย นะคะ ตอนนี้เวลาเที่ยง 12 โมง ตี้นี่นะ เมืองไทยกี่โมง สมศรีบ่ฮู้ แต่ว่าสมศรีถึงบ้าน 6 โมงเจ๊า